นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ หูเทวามนุสสาจะมังคลานิอจินตยุงอาคังขมานาโสธานังปรุหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะปาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสาจันจะเสปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตทาราสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยัญจาริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังคลีเมขรังอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสัพพลาติงโค รัมปนาลวกมากมถาทยาคังพันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวาคิจากมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุตรังอิวคาพินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิติงปุเตนะเถระภุชเกนะธมาปยันโตอิตัวปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาอติติภุชเกนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพ ธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเทปทาขิเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต